แขนยาวเฮ้ย
อย่าปล่อยอย่าปล่อยเดี๋ยววิ่งเข้ารถ
อยู่บ้านดีๆบ่ว่าดี หาเรื่อง
ไหนครับเนี่ย
มันลูกบ้านมากะ
อ๋อเป็นแมวที่บ้านแหละครับ อ๋อมันก็ติดติดมาในรถเลย
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ตัวนี้
ยังผมมีจืดเลยเจ้าพอดีลูกสาวมาหับจะไปกินข้าวนะใครมากินข้าว
อ๋อครับแล้วเขาก็ได้ยินเสียงมันไหมครับ
พอดีเดินมาตั้งหลังแล้วก็หันมันลงจากรถมาแล้วแล้วเราก็ไล่จับก็ได้อะเจ้า
อ๋อมันก็ฮกเข้าไปในในอันนี้พอดี
ขึ้นไปอยู่ห้องเครื่องบนแหน
เดี๋ยว
ยินดีเจ้าที่เปิดนั้นมาให้ความช่วยเหลือเจ้าอันบ่อันกันน้องก็อย่าตกอยู่แต่มูนี่เนาะเจ้าเนาะขอบคุณจันนักเจ้าผู้ขายแผ่เจ้า
โอ้ยหักแมวจนแล้วเนี่ย